ประเทศไทย ในประเทศไทย จะมีงูอยู่เจ็ดชนิด ที่มีความสำคัญทางการแพทย์ไทย จะมีงูอยู่เจ็ดชนิด และเซรุ่มก็จะมี เซรุ่มเดียวจะมีอยู่เจ็ดชนิดนี้แค่นั้น หนึ่งงูจงอาง สองงูเห่า สามงูแมวเซา สี่อะไรใหม่ที่จุดหนึ่งงู หนึ่งงูจงอางสองงูเห่า สามงูสามเหลี่ยมสี่งูทับสมิงปลา พวกนี้จะเป็นกลุ่มงูพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเป็นหลักแล้วก็จะมีเซรุ่มรวม เซรุ่มรวมของกลุ่มนี้ กลุ่มที่สอง กลุ่ม งูพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดหลักมีงูเขียวหางไหมกับปากแมวเซาฉะนั้น ในประเทศไทยมีเซรุ่มอยู่แค่เจ็ดชนิดนี้แค่นั้นถ้าโดนกัด ก็มีเซรุ่ม เซรุ่มแก้พิษงู ผลิตมาจากพิษงู รีดพิษงู เอาพิษงูไปฉีดเข้ากับม้าครับ ม้าพิษงูเป็นแอนติเจน ม้าก็จะผลิต แอนติบอดี พลาสมาหรือเม็ดเลือดขาว เขาจะผลิต แอนติบอดีขึ้นมา เขาก็จะฉีดพิษงูกระตุ้นม้า ทุกอาทิตย์เพื่อให้ม้าผลิตเซรุ่ม เขาก็จะเจาะเลือดม้าออกมาตรวจว่าแอนติบอดีสูงไหมถ้าได้สูงเขาก็จะ เหมือนกับเราบริจาคเลือดจะดูดเลือดม้าออกมา จะดูดมาประมาณ ห้าถึงแปด ลิตรแล้วแต่ขนาดของม้า และจะเข้าห้องแลบ ตั้งไว้ ที่ห้องแลบพลาสมากับเม็ดเลือดแดงก็จะแยกออกจากกันครับ เอาเม็ดเลือดแดงเอากลับให้เข้ามาส่วนพลาสมาเอากลับมาผลิตเซรุ่มครับ เซรุ่มแก้พิษงู ต้องเก็บที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาขึ้นไป ต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา อายุการใช้งาน ห้า ปี ฉะนั้น จังหวัดอุดร จะมีที่เก็บเซรุ่มอยู่ที่เดียวคือโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีที่เดียวถ้าโดนกัดที่นายูก็รักษาตามอาการรอเซรุ่มซะก่อนครับ ถ้าหยุดหายใจทำยังไง หมอ เขาจะต่อท่อช่วยทางเดินต่อท่อช่วยหายใจไปครับจนกว่าเซรุ่มจะมา มานี่มีเซรุ่มไหม ไม่มีครับ ไม่มีเซรุ่ม คนที่สั่งยา